สวัสดีครับพบกับผมรายการ โมโตจีพี อัปเดต นะครับ รายการที่จะหยิบยกเอาข่าวสารในวงการ โมโตจีพี และประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่จาก โมโตจีพี อัปเดต และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน โมโตจีพี อัปเดต กันด้วยนะครับ ประเด็นของเราในวันนี้นะครับ มาร์ค มาร์เกซ ได้รับคำแนะนำจากทีมแพทย์ สาม ทีมนะครับว่า ยังไม่ให้ลงทำการแข่งขัน โมโตจีพี นะครับที่ สเปนิชกรังปีนะครับที่เฮเรส เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่นิ้วของมาร์คนะครับที่อาจจะได้รับการบาดเจ็บเพิ่มเติม อาจจะทำให้มาร์คนะครับถึงขั้นที่ต้องรีไทร์ได้นะครับ มาร์ค มาร์เกซนะครับกระดูกฝ่ามือชิ้นแรกของนิ้วโป้งมือขวานะครับหักในการประทะเข้ากับมิเกลโอลิเวรานะครับในการแข่งขัน ที่โปรตุเกสกลางปีนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากการผ่าตัดรักษากระดูกหักนะครับ มาร์ค มาร์เกซก็ต้องพักการแข่งขันนะครับและ จะพลาดการแข่งขันสนามล่าสุดนี้นะครับที่สเปนิชกลางปีในสุดสัปดาห์นี้นะครับที่เฮเรส และเหมือนจะได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าคนที่จะมาขี่แทนมาร์คที่เฮเรสในสนามที่สี่นี้นะครับก็จะเป็น อีเกอร์เลกัวน่านะครับจากทีม Honda ใน World Superbike หลังจากการตรวจร่างกายนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา มาร์เกซก็ได้รับแจ้งว่ามันจะเสี่ยงเกินไปที่จะกลับมาลงทำการแข่งขัน ในสัปดาห์ที่สี่หลังจากการผ่าตัด แต่ในขณะที่แพทย์นะครับได้วินิจฉัยแล้วว่าต้องทำการพักฟื้น หกถึงแปด สัปดาห์นะครับหลังจากการผ่าตัด และเมื่อเขานะครับถูกถามว่าถ้าจะลงแข่งล่ะขี่แบบปลอดภัยหรือไม่ก็คือนะครับเขาจะขี่แบบลดความมุทะลุดุดันลงไปได้บ้างแค่ไหนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาร์เกซก็ตอบไปเลยว่า ถ้าผมลงแข่งก็เพราะผมต้องการเสี่ยง และผมพยายามเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาที่นี่และแข่งที่นี่นะครับ แต่เมื่อ ทีมแพทย์สามทีมบอกว่าคุณกำลังทำเรื่องบ้าๆอยู่นะ ถ้าคุณจะลงแข่งคุณจะบาดเจ็บอีก และคุณก็ต้องยอมรับแต่ความเสี่ยงหลักไม่ใช่การชนด้วยซ้ำไป แต่มันจะเป็นแรงกดบนแฮนด์บาร์นะครับมันจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะเป็นรอยร้าวที่เล็กมากแต่เป็นรอยร้าวของชิ้นส่วนที่สำคัญของนิ้วและนิ้วนี้ก็เป็นนิ้วที่สำคัญที่สุดนะครับโดยเฉพาะที่จุดเบรกนะครับที่ต้องใช้ในการเบรก ดังนั้นปัญหาของผมคือ ถ้าผมบาดเจ็บอีกครั้ง พวกเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่อีก สาม เดือนเท่านั้น แต่รวมถึงอาชีพของผมด้วยนะครับ นั่นก็คือถึงขั้นต้องรีไทร์กันออกไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้พวกเขาแก้ไขมันได้ด้วยวิธีการที่ดีมาก แต่หากผมบาดเจ็บซ้ำอีก มันอาจจะเป็นจุดจบของอาชีพผมก็ได้ เพราะมันเป็นนิ้วที่สำคัญมาก ด้วยเหตุนั้นมันจึงเป็นการตัดสินใจที่ง่าย เมื่อทีมแพทย์สามทีมบอกกับคุณว่า คุณจะได้รับการบาดเจ็บอีกครั้งหากคุณลงแข่ง มันเป็นการตัดสินใจที่ง่าย แม้ว่าคุณจะอายุ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี หรืออายุ สิบห้า ปีก็ตาม คุณไม่สามารถคัดค้านหมอได้ เพราะพวกเขาเป็นมืออาชีพนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าหากมาร์ค มาร์เกซนะครับ สามารถขี่ได้ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ที่เฮเรส เขาคงไม่รู้ว่าเขาจะต้องได้รับโทษ double long lap ที่เขาได้รับจากการพุ่งชนเข้ากับโอลิเวร่าที่โปรตุเกสหรือไม่นะครับ หลังจากที่สจวตของ เอฟ ไอ เอ็ม เปลี่ยนข้อความในใบแจ้งโทษว่า มาร์ค มาร์เกซจะต้องทำหน้าที่ในรอบต่อไปที่เขาสามารถทำการลงแข่งขันได้ แทนที่จะเป็นในอาร์เจนตินานะครับ ตามที่ระบุไว้ในตอนแรก Honda ก็ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับ สจวตของ เอฟ ไอ เอ็ม นะครับ ยื่นเรื่องต่อศาลอุทธรณ์ของ เอฟ ไอ เอ็ม ซึ่งอนุญาตให้ระงับโทษบังคับโทษ จนกว่าจะมีการลงมติยุติ มาร์ค มาร์เกซแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ว่าพูดตามตรงนะ และเชื่อผมเถอะว่าผมไม่ได้ติดตามสถานการณ์นั้นมากนัก แน่นอนผมได้รับโทษเมื่อวันอาทิตย์ที่โปรตุเกส ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนมันไปหลังจากผ่านไปสองวัน จากนั้นทีมก็ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ แต่อย่างที่คุณคิดได้ว่าเมื่อคุณได้รับบาดเจ็บ คุณจะไม่ได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้เลย โดยเฉพาะเมื่อแพทย์พูดกับคุณว่า คุณต้องพักฟื้น หกถึงแปด สัปดาห์ เชื่อผมเถอะ บทลงโทษที่เลวร้ายที่สุดสำหรับนักบิดคือการได้รับบาดเจ็บ ผมได้แพ้การแข่งขันไปแล้วถึง สาม สนาม แต่ในขณะที่ทีมนะครับยังคงยื่นอุทธรณ์ต่อ เพราะโดยปกติแล้วเมื่อคุณได้รับโทษ เมื่อคุณตกลงคุณจะเซ็นในเอกสาร และมันจะเป็นจุดโทษนั้นไม่ใช่จุดอื่น และสุดท้ายนี้นะครับ มาร์ค มาร์เกซก็หวังว่าจะได้กลับมาลงสนามในรายการเฟรนช์กลางปีนะครับในเดือนหน้า แต่ก็ยอมรับว่าไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวนะครับ และก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับประเด็นของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ